สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่ง จากข้อมูลที่เรา ได้ดูกันมานะครับ คือเรื่องของเทพศาสตราวุธ
ค่ะ
อาวุธเทพๆในความเชื่อบ้านเรานี่แหละครับ ทั้งจากบทความวิดีโอ ที่เราศึกษากันมา มันไม่ใช่แค่เรื่องในตำนานเฉยๆนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นเลย
แต่มันโยงไปถึงชีวิตจริง เครื่องรางของขลังด้วย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เอ๊ะ อาวุธพวกนี้มันคืออะไร พลังมันขนาดไหน แล้วทำไมมันยังสำคัญอยู่
เป็นหัวข้อที่ดีมากค่ะ เพราะมันสะท้อนชัดเลยว่าความเชื่อบ้านเรามันผสมผสานกันยังไง ทั้งพุทธ พราหมณ์ ฮินดู แล้วก็ความเชื่อพื้นเมืองเราเอง วันนี้เราก็เลยจะมาลองสกัดเอาแก่นๆ ความรู้เรื่องอาวุธศักดิ์สิทธิ์พวกนี้ละค่ะ แล้วก็ดูว่ามันไปเกี่ยวโยงกับวัตถุมงคลอย่างที่ดังๆ ก็มีดเทพศาสตรา หรือมีดหมอได้ยังไง
โอเค นั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ จากข้อมูลที่ว่ามาเนี่ย เหมือนจะมีอาวุธหลักๆ อยู่สัก 4-5 อย่างใช่ไหมครับ ที่พูดถึงบ่อย
ใช่ค่ะ ถ้าเอาตามหลักๆ จากฝั่งพุทธศาสนา ที่มาจากอาลวกสูตรเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 อย่างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือวชิราวุธ อันนี้เป็นของพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราช
ๆ อ๋อ สายฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลักษณะเหมือนสายฟ้าเลย เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสูงสุด ปราบสิ่งชั่วร้าย อสูรภูตผี ว่ากันว่าฤทธิ์แรงมาก อย่างที่สองก็คทาวุธค่ะ หรือกระบอง อันนี้เป็นของท้าวเวสสุวรรณ
เจ้าแห่งยักษ์
ถูกต้องค่ะ พอเป็นเจ้าแห่งยักษ์ อาวุธนี้ก็เลยมีอำนาจเหนือพวกภูตผีปีศาจใช้ป้องกันภัยที่มองไม่เห็น
อืม อืม ครับ
3 คือในนาวุธ อันนี้คือดวงตาค่ะ ดวงตาที่ 3 ของพญายมราช
ดวงตาเนี่ยนะเป็นอาวุธ
ใช่ค่ะ คือในตำนานหรือในอาลวกสูตรก็มีกล่าวถึง ว่ากันว่าถ้าท่านเลิมตาที่ 3 นี้ด้วยความโกรธนะ สามารถเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ได้เลย โดยเฉพาะพวกภูตผีชั่วร้าย
โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 4 ก็คือทุสาวุธ อันนี้เป็นผ้าวิเศษของอาลวกยักษ์ เดิมทีนี้แบบว่าฤทธิ์แรงแรงสุดๆเลยนะคะทำให้ฝนแล้งแผ่นดินไหม้ได้เลย แต่สุดท้ายก็
ก็แพ้พระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ สุดท้ายก็พ่ายแพ้พุทธบารมีไป กลายเป็นแค่ผ้าเช็ดพระบาท
น่าสนใจครับ 4 อย่างนี้หลักๆ มาจากทางพุทธ แต่เหมือนที่คุยกันตอนแรก มันมีชิ้นที่ 5 ด้วยใช่ไหมครับ ที่คนไทยมักจะนับรวมเข้ามาด้วย
ใช่เลยค่ะ นี่แหละคือจุดที่มันแบบว่าผสมผสานกันชัดเจนมาก ชิ้นที่ 5 ก็คือจักรค่ะ กงจักรหรือจักรสุทัศน์ของพระนารายณ์
อ๋อ อันนี้มาจากฮินดู
ถูกต้องค่ะ มาจากพราหมณ์ฮินดู จากนี้ก็ถือว่าปราบได้ทั้ง3โลกเลยนะ การที่เอาจักรของพระนารายณ์มารวมกับ4อย่างแรก กลายเป็นปัญจเทพอาวุธ หรือเบญจเทพศาสตราวุธเนี่ย มันสะท้อนเลยว่าสังคมไทยเราเปิดรับ แล้วก็เอาสัญลักษณ์ดีๆ จากความเชื่ออื่นมาปรับใช้เพื่อให้มันขลังขึ้น เสริมกำลังใจว่างั้นเถอะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ แล้วทีนี้จากแนวคิดอาวุธเทพนามธรรมเหล่านี้ มันถูกเอามาทำให้จับต้องได้ยังไงครับ โดยเฉพาะในมีดหมอของหลวงพ่อเดิม ที่ข้อมูลพูดถึงเยอะเลย
ใช่ค่ะ ใช่เลย ประเด็นคือความเชื่อเนี่ยคือการอัญเชิญบารมีอานุภาพของเทพอาวุธทั้ง5เนี่ยล่ะค่ะ ตามตำรับที่สืบๆกันมาอย่างสายหลวงพ่อเดิมเขาก็จะนับ5อย่างนี้ ให้มาอยู่ในวัตถุผ่านพิธีกรรม การปลุกเสก แล้วก็มีการสวดพระคาถาเทพอาวุธที่ขึ้นต้นว่าสักกสะวชิราวุธังนะคะ
ครับครับ
มีดหมอของหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพที่นครสวรรค์ อันนี้คือตัวอย่างชัดสุดๆเลย ท่านสร้างขึ้นมาก็เพื่อให้ลูกศิษย์ใช้ป้องกันตัว สมัยก่อนเข้าป่าล่าสัตว์ หรือทำงานในป่ามันอันตรายเนอะทั้งสัตว์ร้ายไข้ป่าหรือพวกอาถรรพ์ต่าง
อืมใช่ครับ สมัยก่อนคงน่ากลัว
ๆ ค่ะ ทีนี้เขาก็เชื่อกันว่ามีดหมอเนี่ยพุทธคุณครอบจักรวาลเลย คือมีพลังหลายด้านมาก ทั้งป้องกันภัยหรือกันภัย ป้องกันอาวุธหรือคงกระพันทำให้รอดพ้นอันตรายก็แคล้วคลาด แก้คุณไสยปราบผี แล้วก็ยังเสริมเมตตาหรือเมตตามหานิยมด้วย
โอ้โห ครบเครื่องเลย
ใช่ค่ะ การสร้างก็ละเอียดมาก ตั้งแต่เลือกโลหะ การตีมีด ทำด้าม ทำฝัก พวกไม้มงคลงาช้าง แล้วก็การปลุกเสกอัญเชิญบารมีเทพอาวุธมาใส่นี่แหละสำคัญสุด ซึ่งวิชานี้ก็มีสืบทอดกันมานะคะ จากหลวงพ่อขำสู่หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อรุ่ง แล้วก็ศิษย์รุ่นหลังๆต่อไป
แสดงว่าอาวุธในตำนานที่เราคุยกันเนี้ยมันไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องเล่าลอยๆ และแต่ถูกทำให้มีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ ผ่านวัตถุมงคล กลายเป็นเครื่องมือให้คนอุ่นใจ เป็นที่พึ่งทางใจได้
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งมากๆ คือการดึงเอาเรื่องราวจากหลายๆที่มา ทั้งพระไตรปิฎก เทพฮินดู ความเชื่อชาวบ้าน เอามาหลอมรวมกันจนเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆ มันตอบโจทย์ความต้องการลึกๆของคน เรื่องการปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ไม่ใช่แค่มีดหมอนะคะ แนวคิดเรื่องพลังเทพศาสตราวุธเนี่ย มันก็ไปอยู่ในเครื่องรางอื่นๆด้วย รอยสักยันต์ หรือแม้แต่บทสวดคาถาต่างๆก็มีค่ะ แสดงว่ามันฝังรากลึกจริงๆ
อืม จริงด้วยครับ เป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกันนะครับว่า การที่ความเชื่อเรื่องพลังอำนาจของเทพศาสตราวุธโบราณเหล่านี้ มันยังอยู่กับเรามาตลอด ไม่ใช่แค่ยังอยู่ แต่ยังปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ ตามยุคสมัย มันอาจจะสะท้อนความต้องการลึกๆของคนเราก็ได้เนาะในการหาที่พึ่ง หรือต้องการอำนาจอะไรบางอย่างมาปกป้องตัวเองจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่มองไม่เห็นในโลกที่มันก็ดูซับซ้อนขึ้นทุกวัน
ค่ะ เป็นไปได้ค่ะ
ๆก็หวังว่าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ จะให้แง่มุมอะไรที่น่าสนใจ ให้ได้ลองกลับไปคิดกันต่อนะครับ